แต่ว่าใยมันใหญ่มาก เฮ้ย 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 ทุกคน เชี่ย ไม่รู้ว่าใครมันแบกเด็กไปนะ เฮ้ย เฮ้ย หยุดนะเว้ย หยุด หยุด สมิงเหรอ เฮ้ย ปล่อยน้อง ปล่อยน้อง เฮ้ย เฮ้ย น้องบอกช่วยด้วย เฮ้ยเดี๋ยวจะไป เฮ้ย ไป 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 น้องเป็นไรไหม สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี่ FC คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกๆท่านเลยค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะคะพี่ๆวันนี้นะคะออกมาเข้าป่านะคะมาคนเดียวเลยค่ะพี่ๆวันนี้ก็ เข้าป่าเช่นเคยเลยวันนี้ก็จะมาชมเยี่ยมชมธรรมชาตินะคะวันนี้ไม่มีภารกิจธุระใดๆที่จะไปหาใครทั้งสิ้นนะคะพี่ๆซึ่งวันนี้เนี่ยมาคนเดียวจะไปหาของป่าจะไปเยี่ยมชมธรรมชาติจะไปตามหาห้างที่ ห้างร้างกลางป่าลึกนะคะแล้วก็จะไปพิสูจน์ว่าป่าที่นี่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างเพราะว่าเป็นที่ที่แรกที่อ๋อมเคยมาเลยนะคะพี่ๆป่าแห่งนี้เป็นที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นจุดที่ยังไม่เคยมา ก็เลยวันนี้จะเข้ามาดูสักหน่อยว่าที่นี่เนี่ย มีอะไรน่าพิสูจน์น่าตื่นเต้นนะคะพี่ๆก็จะมาเจออ๋อมสไตล์เดิมๆในการเดินป่าก็คงจะเบื่อนะคะไม่ว่าจะไปหาใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นดวงฤดีแม่นางจำปาหรือจะไปหาคนป่าไปหาคอหวยแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาเดินป่าแบบชิลๆเลยวันนี้ไม่ได้จะไปหาใครทั้งสิ้นแต่ว่าถ้าเจอก็ยินดีนะคะก็ยินดีที่จะ ถ่ายทำให้พี่ๆ FC ได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวอ๋อมเนี่ยจะเริ่มเดินจากจุดนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์เรื่อยๆว่าที่เนี่ย มี ความสวยงาม มากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ฝากพี่ๆ FC เนี่ยเป็นกำลังใจให้อ๋อมในการเดินทางขอให้อ๋อมเดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยแล้วก็ ถ้าอยาก support แนะนำไม่กดข้ามโฆษณานะคะแต่ว่าคนไหนไม่สะดวก คนไหนไม่สะดวกไม่เป็นไรค่ะสามารถกดข้ามไปได้นะก็เข้าใจกันพี่ๆแล้วก็ รบกวนพี่ๆ FC คนไหนที่จะคอมเมนต์เข้ามานะคะสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ ติชมกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็อยากให้อ๋อมไปที่ไหนอยากให้อ๋อมไปทำอะไรสามารถคอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวอ๋อมจะ พิจารณาแล้วก็จะพยายามปรับปรุงแก้ไขคลิปให้ได้ออกมาดีที่สุดนะคะพี่ๆแล้วก็คลิปนี้นะคะทุกๆคลิปเลยแล้วก็คลิปรวมถึงคลิปนี้ด้วยอ๋อมฝากพี่ๆ FC นะคะคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะคะพี่ๆไม่แนะนำให้ใช้ ภาษา ใช้คำพูดที่ผิดๆเช่นด่าลามปามใช้คำพูดที่รุนแรงจนเกินไปนะคะพี่ๆเพราะว่ามี FC ท่านอื่นๆเนี่ยเขาชมคลิปอยู่นะคะให้เกียรติ FC ของคนที่เขาชมแล้ว เขาชมแล้วก็เขาชมอยู่ค่ะพี่ๆ อ๋อมทำคลิปออกมาด้วยความจริงใจนะ ก็อ๋อมก็อยากให้พี่ FC พิมพ์เข้ามาแบบจริงใจนะคะไม่คอมเมนต์กันเข้ามา แบบไร้มารยาทนะคะ ก็อ๋อมพูดไปหลากหลายคลิปแล้วแหละว่าให้คอมเมนต์อย่างสุภาพนะคะถ้าไม่สะดวกดูสามารถกดข้ามไปดูคลิปอื่นได้หรือว่ามีคลิปอื่นๆหลากหลายให้ดูนะคะอ๋อมสร้างคลิปออกมาหลากหลายพี่ๆสามารถเลือกดูได้เลยเลือกชมได้เลย ถ้าใครไม่สะดวก ชมถ้าไม่ถูกใจใครสามารถ ไปดูคลิป ของคนอื่นนะไม่ต้องดูคลิปอ๋อมก็ได้นะพี่ๆโอเคเดี๋ยว จะเดินทางละ เดี๋ยวพี่ๆจะบอกว่าพูดมากนะ <laughs> ก็พูดมากทุกคลิปนะพี่ๆก็แค่อยากจะอธิบายก็เดี๋ยวระหว่างเดินทางอ๋อมอาจจะพูดอธิบายเล็กน้อยไม่อาจจะไม่พูดมากนะพี่ๆ จะพูดให้น้อยลง แล้วก็เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลย เมื่อกี้นะอ๋อมเหลือบมาเห็น ต้นไม้ต้นนี้นะ นี่ คิดว่างูเขียวนะพี่ๆเหมือนมากนี่ นี่ตรงนิ้วที่อ๋อมชี้อยู่ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะทุกคนมันเป็น อะไรนะ เป็นเครือไม้อะ ป่าที่นี่เนี่ยโอ้โหเป็นป่าดิบชื้นนะพี่ๆมีต้นไม้ลำธารนะเราจะถ่ายให้ทุกคนดู ระหว่างทางก็จะมีทางอยู่นะ ก็ไม่ถือว่าแย่นะพี่เดินง่ายอยู่ เพราะว่ามี ทางเดินนะ คน ยังเดินไม่ถึงไหนเลยนะ จุดเดิม ก็ เจออะไรไม่รู้เนาะ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่ามันเป็นผ้าถุงของใคร เพราะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยนะไม่เคยเห็น เป็นสี เขียว ตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยม พี่ FC คนไหนคุ้นๆบ้างไหม มีใครคุ้น ผ้าถุงผืนนี้บ้างไหมคะสามารถคอมเมนต์บอกออมได้นะออมไม่รู้ เผื่อทุกคนจะรู้ว่ามันเป็น ของใครนะ อย่างที่บอกเลยนะทุกคน วันนี้มาแบบชิลๆ มาชมธรรมชาติ ความสวยงามของธรรมชาติ ไม่ได้มา หุ้ย ตกใจหมดเลยพี่ๆ คิดว่างูนะตอนแรกอะ ทำไมที่นี่เสื้อผ้าเยอะจัง รู้ว่ามันเป็นที่พักของใคร ที่พักร้างหรือเปล่า ไม่รู้ชุดใครนะพี่ๆ อ๋อมไม่ได้ อ๋อมไม่กล้าจับนะ น่าจะมีเจ้าของอยู่แหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นของใคร แล้วลอยมาได้ยังไง แสดงว่าที่เนี่ยต้องมีคนมาแน่ๆนะ เถาวัลย์ มียันกระทั่ง เศษ อะไรอะเศษเปลือกขนมต่างๆนานาชนิดเลยนะพี่ๆ แสดงว่าที่เนี่ยต้องมีคนสัญจรแน่นอน ป่าแห่งนี้อ๋อมไม่เคยมานะ ยังไม่เคยมาเลย คนเดี๋ยวเดินไปอีกแป๊บนึงเนี่ย เดี๋ยวอ๋อม อาจจะขอตัวนั่งพักแป๊บนึงนะคะ เพราะว่า อ๋อมเดินมาได้สักพักแล้วแหละ เดินมาได้ไกลแล้วก่อนที่จะเปิดคลิปให้พี่ FC ได้ดู อากาศดีมาก อากาศดีมาก คลิปนี้เป็นคลิปที่ทุกคน จะได้ชมความงามของธรรมชาติ โอเคทุกคนเดี๋ยวออมขอนั่งพักแป๊บหนึ่ง โอเคพี่ๆ เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า เสียเวลา FC ชมธรรมชาตินะคะ คนไม่ต้องเป็นห่วงนะนี่ อาวุธใกล้ๆเลยอยู่ติดใกล้ๆมือ บางทีนะออมเอามาติดตัวนะพี่แต่ออมโชว์ไม่ได้นะเพราะมันโชว์แล้วมันจะ ติด แดงนะพี่ เราจะเดินขึ้นไปตามโขดหินนี่แหละ เดินขึ้นไปตามน้ำเลย น้ำก็จะใสใส โอ้ คนเดี๋ยวออมจะเปิดกล้องนายพีซีดูว่า หินที่เนี่ยเยอะขนาดไหน นี่ทุกคนดู หินล้วนๆ หินล้วนๆไม่มีทรายผสม เนี่ยต้องเดินไปนู่น จะทะลุไปเรื่อยๆ ลื่นนะพี่ๆหิน ลื่นหิน น้ำมันใสมากๆเลยทุกคน ใส่คิดแบบว่า ใส่คิดว่ากองอ่ะ เนี่ยนะความเป็นธรรมชาติ เขาถึงเรียกว่าธรรมชาติ มันเกิดขึ้นเองโดยที่ไม่มีใครมา สร้างมันนะโอ๊ยเหมือนมีคนตัดไม้ไว้เลย เป็นรอยตัดนะ เดินแป๊บๆก็อยากนั่งอีกแล้ว ที่นี่มันสวยงามน่านั่ง เฮ้ย เหมือนทางนั้นจะมีทาง ขึ้นไปเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าไปไหน ตรงนี้มีทาง เนี่ยถ้านอนฟังเสียงน้ำเงี้ยนะพี่ๆ หลับสบาย ฟังเสียงน้ำไหลอากาศเย็นๆ ฟังเสียงนกร้อง อันนี้ออมมาเป็นเวลาเช้าเลยนะพี่ๆ มา ที่เดินทางมาเป็นเวลาเช้าเนี่ย เพราะว่า เราจะได้มาชมธรรมชาติพี่ๆ เวลาเดินขึ้นไปจุดที่สูงเนี่ย จะเจอกับ หมอกนะ หมอกอากาศเย็นๆ ตอนเช้า อันนี้ก็เป็น จุดเด่น ธรรมชาติเป็นจุดเด่นในการเดินทางของอ๋อมนะพี่ๆ ส่วนเรื่องราวระหว่างทางก็ เป็นประเด็นหลักที่ทำให้พี่ๆ FC อยากเข้ามาดูเหมือนกันนะ บางครั้งเนี่ยเดินป่ามันไม่เจออะไรหรอก มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ๋อมก็ ไม่อยากจะเอามาลงนะพี่ๆ ไม่อยากให้พี่ FC มาเสียเวลาดูนะ แต่ก็ต้องลง บางคลิปก็ต้องลง เพราะว่าถึงวันนี้มันจะไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในคลิปนี้ อย่างน้อยๆเนี่ย คลิปเนี้ยก็ได้ ฉายให้คนที่เขาอยากฟังเสียงนก อยากฟังเสียงน้ำได้ดูเนาะ ที่ได้ยินเสียงนกไหม ก็ ชื่นใจนะ สดชื่น ถ้ามีเพื่อนๆมาด้วยก็ดีนะทุกคน มีเพื่อนๆมาด้วยก็จะได้พูดคุยนั่งเล่นนั่งพูดคุยกัน มีเพื่อนระหว่างทางไม่ต้องระแวงหน้าระแวงหลัง นะ พอมาคนเดียวเนี่ยมันต้องระแวงหน้าระแวงหลังมองซ้ายมองขวานะ แล้วก็ไม่อยากเงียบจนเกินไป มันทำให้ อะไรนะ ความรู้สึกณตอนนั้นมันวังเวงน่ากลัวนะพี่ๆ ไม่อยากเงียบก็เลยต้องพูดเยอะๆ พูดให้ มีเสียงแทรกความเงียบนะ ปลอบใจตัวเองนะคะ ก็มีพี่ๆ FC นี่แหละเป็นเพื่อนนะ ก็ถือว่ามาเดินป่ากับพี่ๆ FC อ๋อมก็อยากจะทำ plan เดินป่านะ อยากทำโครงการที่ทำให้คนอื่นเข้าร่วมได้เข้ามาเดินป่าด้วยนะ ไม่รู้ว่ามีใครสนใจหรือเปล่านะ แต่มันก็ค่อนข้างที่จะยากนะ เพราะว่าเราต้องมาดูแลความปลอดภัยของคนที่เขามาป่านะพี่ๆ บางคนมาเป็นลมอย่างนี้เนาะ ก็อยากจะทำอยู่นะ ไม่ต้องไปไกลนะพี่ๆ ไปป่าใกล้ๆบ้านอะไรแบบเนี้ย เผื่อมีใครสนใจอยากมานั่งชมธรรมชาตินั่งห้างทำห้างเล็กๆไว้ใกล้ๆบ้านอะไรแบบนี้ เอาไว้ต้อนรับพี่ๆ FC คนไหนอยากเข้ามา เห็นมีคนติดต่อมาเยอะเลยนะ ติดต่อมาว่า อยากมาเดินป่ากับออมนะทุกคน แต่ทีเนี้ย ด้วยความที่ อ๋อมไม่สะดวก เนาะ ยังไม่สะดวกยังไม่มีเวลาว่าง แล้วก็เกรงใจด้วย เกรงใจพี่ FC บางคนจะโอนตังมาให้ อะไรอะ ซื้อของอุปกรณ์เดินป่าอะไรอ๋อมยังไม่อยากรับอ๋อมก็ไม่ขอรับไว้นะ เพราะว่า อ๋อมมองว่า อ๋อมอยากทำให้ทุกคนได้ดูคลิปมากกว่า สดชื่นนะเช้านี้ แต่น้ำมันออกเหลืองๆเนี่ย ที่มันออกเหลืองๆหน่อยอะพี่ๆ แป๊บนึงนะ ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะ มันไม่ได้ขุ่นนะพี่ แต่ว่ามันเป็นน้ำสีเหลือง ออกว่ามันน่าจะเป็นจาก ใบไม้ไผ่ไหม ที่มันร่วงลง บ่อน้ำอย่างเงี้ย ยังมีเศษซากนี้เนี่ยนะ เนี่ย น่าจะเป็นคนป่าที่เขา คนนี่แหละ มนุษย์นี่แหละ ที่เอาของสรรพสิ่งนี้เข้ามานะ แล้วไม่เก็บออกไปกัน เอามาทิ้งไว้ในป่า เมื่อกี้พูดถึงนะ ไอเนี่ย ใบไผ่มันร่วงใส่น้ำ มันเลยทำนะให้น้ำเนี่ย เป็นสีนี้ นะ เป็นไปได้ไหมเนี่ย ตรงนั้นก็เป็นใบไผ่หมดเลย ต้นไม้ต้นใหญ่ เวลาเห็นต้นไม้ต้นใหญ่ก็ อยากขอหวยให้พี่ๆ FC มากเลย แต่ว่าไม่มีอุปกรณ์นะ เราต้องเอาน้ำแดง เอาธูปเทียนมากราบไหว้นะทุกคน ไม่ใช่มาขอแต่ตัวนะ ก็พี่ๆ FC แนะนำออกมานะ ออมเคยไปขอมาอยู่ครั้งหนึ่ง หลายครั้งแล้วแหละ จะเดินเข้าไปเรื่อยๆเลยนะ เดินเข้าไปด้านในนี่ข้างในสุด แวะพูดคุยกับพี่ๆ FC เห็นธรรมชาติสวยๆแล้วก็แวะเรื่อยๆนะ วันนี้มาแบบชิลๆอ๋อมมาเจอเนี่ย เหมือนเป็นแมงมุมนะ ใยแมงมุม แมงมุมตัวเบ้อเร่อเลยแต่ว่า กล้องอ๋อมมันไม่ค่อยโฟกัสอะพี่ๆนี่ มันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ เดี๋ยว เก็บตังค์ซื้อกล้องใหม่กันนะพี่ๆ แต่ว่าใยมันใหญ่มาก เฮ้ย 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 ทุกคน เชี่ย ไม่รู้ว่าใครมันแบกเด็กไปนะเฮ้ยเฮ้ยหยุดนะเว้ย หยุด หยุด สมิงเหรอเฮ้ยปล่อยน้อง ปล่อยน้อง เฮ้ยน้องบอกช่วยด้วย เดี๋ยวจะไป เฮ้ยไปไป ไปน้องเป็นไรไหม เฮ้ย
อืม เขาเป็นสมิง
มันไป ฮะ
เขาเป็นสมิง
เฮ้ย คนมันไปแล้ว น้องไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ
เขาเป็นสมิงเขาลอกหนู
เป็นสมิงเหรอ
ใช่
แล้วหนูมาจากไหนเนี่ย
อยู่บ้านข้างบน
แล้วมันไปจับได้ยังไง
เขาบอกว่า พาไปหาของป่า
คนอ่ะมันยังไม่อยากถ่ายน้องนะอันนี้พี่ถ่ายได้ไหมเนี่ย
พี่เอาไปลง
ฮะ อ๋อน้องไม่ได้ถ่ายนะพี่เหมือนน้องจะแบบกลัวเอาไปลงนะโอเค แล้วไปมัน
มันมีไล่ตัว
หนูมาหาของป่าเหรอ
มันมีไล่ตัวเลย
ไปรีบกลับก่อนรีบกลับก่อนกลับก่อน เอาไปก่อนนะ สมิงนะน้องบอกว่าเป็นสมิง มันน่าจะกลัวหรือเปล่าเดี๋ยวน้องกลับบ้านก่อนนะ เดี๋ยวน้องเดินกลับบ้าน
บ้านหนูต้องผ่านเข้ามา
ต้องผ่านถ้ำมันอีกเหรอ งั้นไปหลบก่อน ไปหลบที่อื่นก่อนนะ โอเค ไปตามพี่ลงมาก่อน ตามพี่ลงมาก่อน ทุกคนเดี๋ยว อ๋อม จะพาน้องไปอยู่ เดินไปทางอื่นก่อนนะ ไม่งั้นมันจะตามลงมาอีก จริงๆยังไม่อยากปิดคลิปแล้วพี่ๆแต่ว่าเดี๋ยว จะพาน้องเนี่ย ไปอยู่ที่อื่นก่อนแล้วค่อยพาน้องกลับ เดี๋ยวมันตามลงมาหนู ไม่ต้องไปมองมันรีบกลับ เยี่ยมปิดคลิปก่อนแป๊บหนึ่งนะ ทุกคนคะน้องก็คือเป็นเด็กป่านะพี่ๆ อ๋อมได้ไปส่งน้อง อีกทางด้านหลังไปแล้วน้องบอกว่าเดี๋ยวน้องขอตัวเดินทางกลับไปเองได้นะพี่ๆน้องบอกว่าบ้านน้องเนี่ยมันเป็นทางสมิงเป็นดงสมิงอยู่แล้วก็คือ จะผ่านทางนั้นประจำน้องบอกน้องจะโดนจับประจำแต่ว่าก็หลุดรอดออกมาได้ทุกครั้งนะแต่ครั้งนี้ว่าน้องโดนอุ้มไปเต็มๆเลยแล้ว อย่างดีที่มันเจออ๋อม มันก็เลยน่าจะกลัวอยู่เห็นว่า อ๋อมมีอาวุธนะอ๋อม ถือมีดไล่มันนะ อ๋อมไม่รู้ว่ามันกลัวหรือว่าอะไรนะแต่มันก็รีบปล่อยน้องแต่ว่ามันยังไม่ทำร้ายร่างกายอะไรน้องนะน้องก็ยังไม่ได้เจ็บตัวอะไรมากมายนะพี่ๆไม่คิดว่าตรงนี้จะเป็นดงสมิงนะ เพิ่งเคยเจอครั้งแรก โอเคทุกคน อาจจะถ่ายให้ดูได้แค่เล็กน้อยนะคะเมื่อกี้นะเหตุการณ์มันไม่คาดคิด มันเกิดขึ้นเร็วมากๆจนอ๋อมก็ตั้งตัวไม่ถูกเหมือนกันนะ ก็อยากจะถ่ายให้พี่ FC ดู นานๆนะอยากจะถ่ายจะพูดคุยกับน้องนานๆนะแต่น้องบอกว่าพี่จะเอาไปให้คนอื่นดูไหมให้คนอื่น แบบเหมือนน้องเขาก็ไม่อยาก ออกกล้องอ่ะทุกคนเป็นเด็กในที่ น้องก็คือเป็นเด็กอยู่ที่อยู่อาศัยอยู่ในป่านะมีบ้านอยู่ในป่าทุกคน น้องก็บอกว่าน้องมีพ่อแม่นะอยู่ด้านใน มีคนอื่นอยู่ด้วยนะแต่ไม่ได้เข้าไปลึกเพราะว่ากลัวว่าสมิงเนี่ยมันจะออกมาอีกครั้งนะพี่ๆนะพี่ๆก็เลยกลับออกมาก่อน แต่น้องเนี่ยกลับไปถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วออกไปส่งแค่ทางเข้าหมู่บ้านน้องนะพี่ๆเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยอาจจะมาอีกพี่ๆเดี๋ยวแต่ว่า ไม่มาคนเดียวเดี๋ยวจะพาคนอื่นเข้ามาด้วยนะมันเป็นหมู่บ้าน ที่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านดงสมิงอะไรสักอย่างน้องบอกที่เนี่ยมันจะเป็นทางผ่านอยู่แล้วถ้าคนอื่นมาจากข้างนอกอ่ะก็จะเจอดงสมิงน้องบอกอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวยังไงออมจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะสำหรับคลิปนี้นะก็ตกใจมากๆพี่ตอนนี้ออมออกมาจากจุดนั้นและออกมาจากป่าตรงที่นั้นแล้วอันนี้ถึงปากทางทางออกจากป่าแล้วนะทุกคน ถ้าสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่ๆแล้วก็ถ้าอยาก support รบกวนไม่กดข้ามโฆษณานะคะแล้วก็พี่ๆคนไหน อยากให้ออมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์กันเข้ามานะคะเดี๋ยวออมขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ